เอาแล้วสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่ช่องช็อกบอลนะครับ วันนี้จะมาดูการอัปเดต patch สำหรับ patch 6.3 นั่นเองนะครับผมต้องบอกว่าอัพวันที่ 25 นะครับ ก็คือวันนี้นี่แหละนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิป ช่วงเย็น หรือช่วงกลางวันนี่แหละผมไม่แน่ใจว่าจะลงตอนไหนนะครับ แต่น่าจะลงวันที่ 25 นะครับ แล้วก็เซิร์ฟปิดวันที่ 25 นะครับผมนะปิดปรับปรุงนะครับ ก็ เซิร์ฟจะปิดปรับปรุงเวลา 10 โมงเช้าถึง บ่าย 3 โมงนะครับ โดยประมาณนะครับ อาจจะเสร็จเร็วหรือช้ากำหนดนะครับผมนะฮะ ก็ใครที่อยากจะรู้รายละเอียดข้อมูลนะครับ ก็มาอ่านที่หน้าเพจโปเกซก้าแล้วกันเนาะนะครับ ส่วนผมเนี่ยสิ่งที่อยากรู้อ่ะ เช่นเคยอ่ะ ผมอยากรู้ว่าโปเกมอนอะไรเข้าใหม่ ผมอยากรู้ว่าโปเกมอนอะไรเข้าใหม่มั่งนะครับผม ก็อะไรเนี่ย เนื้อหาอัป patch เวอร์ชัน6.3 อันนี้เป็นโปเกมอนไดนาแม็กนะครับผมก็หลักๆน่าจะเป็นไอตัวน็อตนี่แหละเนาะนะครับ และไหนคือโปเกมอนนะ อันนี้มันเป็นพวกโปเกมอนที่เข้าใหม่อย่างเดียวเหรอ มันเขียนโปเกมอนไดแม็กใหม่ คือเขียนไม่แยกกันเลยอ่ะ แล้วก็รูปภาพใหม่ อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวเนาะนะครับ คือเดี๋ยวผมจะก๊อปแล้วก็ไป search ดูใน Google แล้วกันจะได้รู้นะครับ คือเขาไม่แยกอ่ะ อ๋อ เป็นตัวผีตัวนี้เข้าจริงๆนะโปเกมอน patch ก่อนๆเนี่ยโปเกมอนธรรมดาคุยไม่ได้เลยนะครับ ไม่อยู่ในกาชา ไม่อยู่ในเขตจับ ให้เติม อย่างเดียวนะครับผมก็แล้วแต่ โอเค ตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ ต่อไป อันนี้แหละโปเกมอนใหม่ เป็นเซตผีทั้งหมดเลยเหรอ แบบพวกโปเกมอนผีๆ เมาส์ก็ก๊อปยากเหลือเกินเนาะ ต่อไปตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวธาตุเหล็กหรือธาตุดินวะ ไม่รู้อะถ้าเป็นการ์ดนี่มันธาตุอะไรอะจำไม่ได้ธาตุดินเหรอ เออ ช่างมันเถอะ อันว่าเราดูโปเกมอนเฉยๆแล้วกันเนาะนะครับ โอ้ นี่คือร่างสองเพิ่งเห็น โอ้มีขนจมูกด้วย โอ้โห มีขนจมูกด้วย แม่ เห็นแล้วคันจมูกขึ้นมาทันทีทันใด ต่อไป ตัวนี้ตัวน็อตนะครับผม น่าจะมีร่างน็อตเล็ก แล้วก็ร่างน็อตใหญ่ นะครับผม แล้วก็จะมีร่าง master ด้วยที่เห็นใน อะไรสักอย่างในโปเกมอนนั่นแหละนะ ในเกม เนี่ยร่างน็อตใหญ่นะครับผม ไม่รู้ว่าชื่ออะไร แล้วก็จะเป็นตัวมันเนี่ยร่าง master นะครับ แล้วก็จะเป็นร่างไดนาแม็ก ไดนาแม็กอันนึงมันวงเล็บว่าเล็กอะหมายความว่าไงวะ แล้วก็จะมีราชาทาวเวอร์ร่างเลสแนนแล้วก็แคลก้าร่าง master นี่ไง ทำไมมันตัวเด่นไม่ใช่แคลก้าร่าง master วะ เดี๋ยวต้องมารอดูความสามารถของแคลก้าร่าง master อีกทีนะครับว่า จะแข็งแกร่งไหมหรือว่าจะเพิ่มความสามารถขึ้นมานิดเดียวเหมือนกราดอน master นะครับผม แล้วก็จะมีโปเกมอนแฟดใหม่ก็จะเป็นไอตัวน็อตเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะมีรูปปั้นครึ่งตัว รูปปั้นครึ่งตัวนี่คืออะไรวะ อย่าบอกในรูปปั้นใน เขาเรียกว่าผมจำไม่ค่อยได้เลยช่วงนี้ <laughs> สมองไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็จะมีชุดแฟชั่นใหม่กี่ชุดเนี่ย1ชุด2ชุดเหรอ อ๋อ2ชุดนะครับผม แล้วก็จะมีกรอบรูปโปรไฟล์ใหม่นะครับ กรอบปูแล้วก็กรอบ4ปี กรอบครบรอบ4ปีเดี๋ยวนะ มันเลยแล้วไม่ใช่เหรอวะ งง กรอบ4ปีช่างมันแล้วกันเนาะนะครับผมอาจจะเข้าใจอะไรผิดก็ได้เนาะแล้วก็จะมีเพิ่มโปเกมอนเวอร์ชัน 6.3 เข้าไปในดาบผจญภัยทีมผจญภัยสถาบันวิจัยงานสหพันธ์แล้วก็โปเกบอลใหม่เหรอเพิ่มโปเกบอล master และเอฟเฟกต์การต่อสู้ของโปเกบอลนะครับแล้วก็ดาบสำรวจนะครับ ยักษ์ตาเดียว ไม่แน่ใจว่ายักษ์ตาเดียวคืออะไรนะครับแล้วก็อุปกรณ์พกพานะครับเพิ่มอุปกรณ์สำหรับร่าง master มันเป็นอุปกรณ์พกพาของโปเกมอนแล้วก็ศึกยูเนียนอันนี้ผ่านไป reset คะแนนส่วนตัวโอเคกิจกรรมสล็อตแล้วก็แก้ไข อื่นๆดาวพัฒนามันบอกว่าแก้ไขปัญหาที่ไม่สามารถสวมใส่ไอเนี่ยครีเอชั่นอะไรสักอย่างเนี่ย ได้พร้อมกันนะครับผมแก้ไขคำอธิบาย skill ของโปเกมอนธาตุความมืดเอ้า หูยบอกเลยนะคำอธิบาย skill อ่ะถ้าคนดูรู้มันหลายตัวมากนะครับที่อธิบายแล้วไม่เข้าใจเอ้ยไม่ใช่ไม่เข้าใจมัน อ่านยากนะครับผมนะครับ สรุป ผมขัดใจตรงเนี้ย เพิ่มโปเกมอนเวอร์ชัน 6.3 เข้าไปในผจญภัยทีมผจญภัยสถาบันวิจัยผจญภัยมันนับไอ้นี่ไหม มันนับ เขตจับไหมมันไม่ได้บอกว่าเขตจับอะ แล้วก็ไม่เข้ากาชาใช่ไหมโอ้โห ท้อว่ะ อยากให้เติมอย่างเดียวอะจริงๆ ก็ตามนั้นอะคือถ้าคนดูจำได้นะครับมันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาแบบให้คนดูเนี่ยกรอกแบบฟอร์มใช่ไหมเสนอ ว่าอยากจะให้กิจกรรมเป็นแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมอันนี้อัพ patch แล้วนะอันนี้อัพ patch แล้วนะหวังว่าจะมีอะไรดีขึ้นนะไม่ต้องเวอร์ไม่ต้องแจกอะไรที่มันเวอร์เยอะเกินไปเอาแค่ธรรมดาธรรมดาไม่ใช่แบบอย่างกิจกรรมที่มันอะไรอะกิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนที่มันแจกมิวทูเกาะ แจกลูกาลูกันแชมเปี้ยนแล้วก็แจกโอ้แจกตัวเก่งเยอะมากอะแจกเกินไปผมพูดตรงๆว่าแจกเกินไปนะครับได้ดูคอมเมนต์ล่อไป 1,200 นะครับผมจากที่แบบปกติไม่ค่อยมีคนเมนต์เท่าไหร่ นะครับ เอาเป็นว่าก็มานี้แล้วกันเนาะนะครับมาดูอีกทีว่ากิจกรรมจะเป็นแบบไหนเนาะนะครับผมถ้าใครคิดถึง stream เนี่ยผมจะพยายามมา stream ไม่ได้แล้วกันเนาะนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ patch ต่อไปนะครับบ๊ายบาย